สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ชีวิตดีไลฟ์เช่นเคยครับกับผมต้อมวรัญยู
โยนิตยาชนสวรรค์ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่เดิมนะครับพี่โยครับนั่นก็คือร้านชีวิตดี
ค่ะ
by SCG ชั้น 6 The Mall Life Store งามวงวานครับแต่วันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศมันครับพี่ครับ
บรรยากาศแตกต่าง
ผิดแปลกมากเพราะว่าปกติจะเห็นแค่เราสองคนวันนี้มีคอนเสิร์ตอยู่ข้างหลัง
ค่ะ ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะ วันนี้พิเศษมากๆค่ะหลังจากที่ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราได้ไลฟ์เพื่อที่จะแบ่งปันและให้ความรู้กันมาหลาย
ฮะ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  ครับ
ๆ หัวข้อ ก็มีท่านผู้ชมสนใจ แล้วก็ได้แจ้งเข้ามาว่าที่บ้านเนี่ยมีผู้ป่วยผู้สูงอายุ อยากให้ทางเราเนี่ยช่วยในการฝึกอบรมให้ความรู้
เรียกว่าขอมาปุ๊บได้ทันทีจัดเลยนะฮะวันนี้เราก็เลยมีกิจกรรมดีๆนะครับก็คือเป็นการแนะนำแล้วมีการให้ความรู้เพื่อที่ว่าสามารถนำเอาเทคนิคดีๆทริคดีๆไปใช้และปฏิบัติจริงกับผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่บ้านได้
นะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ผู้เข้าฟังในวันนี้ส่วนใหญ่จะมีผู้สูงอายุที่บ้าน หรือมีผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ที่ต้องดูแลเองอยู่แล้ว วันนี้ก็ถือว่าเราแบ่งปันมอบเทคนิคดีๆ เพื่อที่สามารถที่จะไปดูแลได้ถูกต้องมากขึ้น
เต็มที่ด้วย
ใช่ค่ะเพิ่มคุณภาพในการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุได้ดีขึ้นด้วย
นะฮะ นี่ บอกนิดนึงครับพี่โยครับว่าวันนี้หัวข้อในการที่เรามาจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยมีหัวข้ออะไรบ้างครับพี่โย
ค่ะ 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 วันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากระดับวิชาชีพเลยค่ะ จากพยาบาลวิชาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เดือนเพ็ญอาจารย์นวนันท์ประสบการณ์ในการดูแลผู้สูงอายุกี่ปีเอาเฉพาะการดูแลนะคะ
ต้อง
ไม่ต้องไปนับอายุค่ะ เอาเฉพาะประสบการณ์พอค่ะ
<laughs> ผมว่า 10 อัพ
40 ปี ไม่ใช่มีแค่ความรู้แต่ประสบการณ์และเทคนิคที่สามารถมาถ่ายทอดได้ดีมากนะคะ
เทคนิค
ซึ่งจะมาสอนในเรื่องของการฟีดอาหารทางสายยาง และก็การดูดเสมหะ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยทางญาติเนี่ยปกติต้องปฏิบัติเองที่บ้านวันนี้มาเพิ่มพูนความรู้กับเทคนิคดีๆ
ครับ
และได้รับความอนุเคราะห์จากนักกายภาพบำบัดด้วยนะคะ
นะฮะ
วันนี้ต้องมาสอนการทำกายภาพเองที่บ้าน และก็การอุ้มยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ วันนี้น่าสนใจมากๆ
ทั้งสองเรื่องเลย
ทั้งสองเรื่องเลย หัวข้อนี้มาจากคำแนะนำของท่านผู้ชมนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะฮะ
เราจัดให้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับ EP นี้
ค่ะ
เราจะให้ทุกคนเต็มอิ่มสำหรับใครที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมไม่เป็นไรดูชีวิตดีไลฟ์ที่บ้านก็ได้ความรู้เช่นเดียวกันเราพาคุณผู้ชมไปดูเลยไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปชมบรรยากาศวันนี้กันเลยนะคะเชิญค่ะ
ไปชมบรรยากาศกันเลยครับผม ก็คือตัวเราเองที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยก็จะต้องเอ็กซ์ไซส์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คุณพี่
ดิฉันด้วยไหมคะ
ไม่ต้อง
ค่ะนอกจากการกายภาพแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่สร้างปัญหาที่สุดของการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย จากเตียงลงมาวีลแชร์ จากวีลแชร์ไปห้องน้ำจากวีลแชร์ไปโซฟา
ถูกต้อง
อยากกระซิบว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ขนาดอุ้มเบาๆนะคะ วางลงโซฟากระดูกสะโพกหักได้ค่ะ หรือแค่ยกเลื่อนตัวบนเตียงค่ะกระดูกบางชิ้นก็เปราะบาง อยากให้ทุกท่านได้รับเทคนิคดีๆในวันนี้มากๆนะคะ คาดหวังจริงๆว่าอยากที่จะเพิ่มคุณภาพการดูแลทางการพยาบาล และการกายภาพบำบัดให้มากขึ้นวันนี้นะคะ หวังผลดังนั้นหลัง4 โมงแล้วสามารถสอบถามได้ต่อจนทุกท่านมั่นใจค่ะ
เต็มที่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
การที่จะต้องดูแลใครสักคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้นั้นเป็นบุพการี ผู้มีพระคุณต่อพวกเรา เราต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนใช่ไหมคะ ทุกคนตั้งใจที่จะดูแลอย่างดีที่สุด แต่ด้วยความจำกัดเรื่องอะไรบ้างล่ะคะ อาจจะจำกัดเรื่องของเวลาจำกัดในเรื่องของความรู้ ได้รับคำแนะนำจากโรงพยาบาลแล้ว หรือบางทีก็ไปเรียนกันเองบอกต่อๆกันมา แน่นอนค่ะ อาจจะเรียนถูกเรียนผิด แต่ทุกคนทำด้วยความตั้งใจ ถึงเราตั้งใจอย่างไร ถ้าเราไม่แม่นยำเรื่องนั้น อันตรายไหมคะ อาจจะเกิดอันตรายก็ได้ โดยไม่ตั้งใจ แต่ถ้าเราไม่แม่นยำผลอาจจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควร สมองเราจำเป็นต้องได้รับออกซิเจนค่ะ ออกซิเจนจะมาจากไหน มันก็ต้องมาจากการหายใจ บางคนก็มีอุบัติเหตุเสียเลือดถูกไหมคะ หรือบางคนมีปัญหาที่หลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตก หรือว่าตันกระทันหันนั้นแล้วเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทัน คุณหมอก็ต้องใส่ท่อยาวๆ ท่อยาวๆนั้นจะใส่ทางจมูกหรือปากก็ได้แต่ใส่เข้าไปลึกถึงหลอดลมเนี่ยค่ะ ต้องใส่เข้าไปเลยนะคะ ท่อยาวๆ มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เพื่อให้ลมนั้นเข้าไปที่ปอด ปอดมีหน้าที่ฟอก แล้วก็นำเลือดไปเลี้ยงสมองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาสมองเนี่ยจึงต้องรีบให้ออกซิเจน
สายมากดอยู่ตรงปากก็มี ถึงบอกว่าถ้าญาติที่ดูแลกันนะคะ ให้สังเกต เดี๋ยวเราจะมีการเทสดูทุกครั้งว่าทำยังไงก่อนให้อาหาร เคยมีที่ว่าเอาไปดูแลเองฟีดเองเขาบอกว่านึกว่าสายอยู่ในกระเพาะไม่มีอาหารตกค้าง คิดว่ามีสายอยู่ในกระเพาะที่ไหนได้ฟีดลงไปลงปอดค่ะ ก็อันตรายถึงชีวิตนะคะ เวลาที่เราจอยตรงนี้เปิดปิดนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องมีถุงมีอะไรเพื่อป้องกันฝุ่นละออง มันจะต้องปิดไว้อย่างดีนะคะเราก็อาจจะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ถ้าเป็นเด็กเล็กก็อาจจะเบอร์ 10 สีดำหรือ 12 สีขาวเราจะใช้จำสีเพราะที่โรงพยาบาลเนี่ยเบอร์ 16 จะสีส้ม สมมุติว่าดูดทางจมูกใช่ไหมคะทำไมถึงต้องดูดทางจมูกเพราะว่าเสมหะมันอยู่ลึก แล้วถ้าเราดูดทางปากแล้วมาดูดจมูก เชื้อแบคทีเรียอยู่ในปากเนี่ยอาจจะล้างไม่ดี แล้วเราไปซักจมูก ปรากฏว่ามันใกล้หลอดลมมันก็ลงได้ดูดเสมหะทางจมูกจะต้องใส่ลึก 6-8 นิ้วนะเนี่ยค่ะประมาณนี้ 6-8 นิ้ว แต่ทีนี้เราต้องจับในที่ถนัดปลอดเชื้อที่สุดคือที่คอใส่เข้าไปประมาณติดผนังข้างล่างนะคะ ถ้ามันติดถอยมานะคะ แสดงว่ามันติดแล้วเนื้อเยื่อ ต้องถอยแล้วก็ปิดเลย แสดงว่าเครื่องทำงานแล้วค่ะ มันจะดูดให้หมุน 360 องศานะคะ ไม่อยู่กับที่หมุน 1 2 3 4 ถอย 5 ถอย 6 ออกมานอกจมูก เพราะว่าคนไข้หายใจทางจมูกใช่ไหมเราจะไม่เอาสายนี้แช่ไว้ในจมูกนาน เดี๋ยวจะทำให้ออกซิเจนลดต่ำลงได้ เป็นภาวะขาดออกซิเจน
แล้วเขาหายใจอีกข้างไม่ได้หรอ
ได้แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับสองข้างใช่ ฉะนั้นเขาจะไม่ให้สายอยู่นานเกิน 10-15 วินาที
เพราะฉะนั้นเราถึงต้องคอยสังเกตว่าตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่าเป็นขีด2เราต้องดูว่าก่อนให้อาหาร อันดับแรกให้สังเกตว่าสายมันอยู่ในตำแหน่งเดิมไหมหรือมันเลื่อนออกมา อันนี้ขีด3ค่ะนี่ขีด4จะอยู่ที่ขีด2ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ขีด2นะคะเราก็ต้องวัดบางคนตัวสั้นตัวยาวแต่ต้องดูว่าโรงพยาบาลใส่ไว้ขีดไหนต้องจดตรงนั้นไว้หรือใช้ปากกาขีดไว้ก็ได้ไม่ใช่ขีดที่พลาสเตอร์นะให้ขีดที่สายไว้เลยให้เห็นชัดๆว่าเดิมมันอยู่ตรงนี้แต่เมื่อเรารู้ว่าขีดเนี่ยมันอยู่ที่เดิมก็ยังไม่ไว้ใจตรงเนี้ยมันอยู่ที่เดิมแต่ตรงปลายอะคะเราไม่เห็นมันอาจจะขึ้นมาขึ้นมาเคยมีนะคะขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ยคือเลื่อนมาจนเกือบหลุดแล้วอะเพราะงั้นสำคัญว่าเราจะต้องดูว่าสายเนี่ยมันยาวอยู่เท่าไหร่ทุกครั้งที่เราให้อาหารเราต้องเอาน้ำล้าง50 ซีซี 50 ซีซีนั่นคือมื้อนั้นถูกไหมคะแต่หลังจากนั้นน่ะเราควรจะให้น้ำเขาบ่อยๆในระหว่างมื้อถ้าไม่ได้เป็นโรคไตไม่ได้เป็นโรคหัวใจเราไม่ควรจำกัดค่ะโดยปกติเนี่ยขึ้นอยู่กับน้ำหนักถ้าอยู่ที่ประมาณ40กิโลอย่างเงี้ยเราก็จะให้น้ำอย่างน้อยประมาณ 1,500 แต่ถ้าตัวโตสมมุติคุณนะคะคุณเนี่ยได้ถึง2 ลิตรครึ่งเราต้องดูตามน้ำหนักพวกเราเองก็ควรจะกินน้ำบ่อยๆน้อยๆแต่บ่อยครั้งดื่มทีเดียว1ขวดเป็นไงคะไตมันทำงานไม่ทันค่ะหลักการก็คือให้จิบไปบ่อยๆทั้งวันเลยค่ะชั่วโมงละแก้วอ่ะดีที่สุดให้อาหารเสร็จแล้วให้เติม50เพื่อเป็นการล้างสายแต่อีก1ชั่วโมงเราก็สามารถให้ได้แล้วเพราะมันเริ่มย่อยแล้วแต่ว่าถ้าช่วงนั้นมันห่างสมมติทุก2ชั่วโมงใช่ไหมเราก็ให้ไป200ก็ได้และสายมันก็จะได้สะอาดด้วยไม่ใช่คุณไปฟีดเป็นแบบมื้อหนักมื้อหนักไม่ใช่จริงๆแล้วมื้อดึกๆเนี่ยร่างกายมันควรจะพักมันต้องลดการย่อยค่ะกระเพาะอาหารเนี่ยควรจะให้เขาพักไปไม่ควรไปฟีดดึกๆมากหรอกค่ะแต่ถ้าจำเป็นมันขึ้นอยู่กับโรคขึ้นอยู่กับที่คุณหมอเขาสั่งมาฟีดเท่าไหร่ไงคะแต่ไม่ควรเกิน4 ทุ่ม
กายภาพบำบัดเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตเรายังไง และสำคัญกับผู้ป่วยยังไง วันนี้การกายภาพบำบัดอย่างเช่นผู้ป่วยติดเตียงอย่างแรกเลยจะมีเรื่องของการออกกำลังกาย การเคลื่อนย้ายตัวบนเตียง การพลิกตะแคงตัว หรือการที่เราเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนเป็นการออกกำลังกายบนเตียงก่อนของผู้ป่วยที่ติดเตียงไม่ค่อยมีแรงเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของการข้อติดหรือการที่เป็นแผลกดทับการกายภาพบำบัดแบบง่ายนะครับเริ่มแรกเลยตอนนี้คือการสอนออกกำลังกายเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ป่วยมีอาการของข้อติดหรือการออกกำลังกายเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมามีแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่ผู้ป่วยตัวใหญ่นะครับแล้วก็อ่อนแรงทางด้านซ้ายนะครับเราจะออกกำลังกายที่ข้อศอกด้วยการจับแบบนี้ที่ข้อมือนะครับรวมถึงการ support ที่ข้อศอกเหมือนเดิมเราจะหุบเข้าหุบออกแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันการข้อติดของข้อศอกนะครับผู้ป่วยคนไหนที่สามารถออกแรงได้ให้เขาช่วยออกแรงนะครับเราอย่าให้เราออกแรงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับไม่งั้นจะไม่เกิดการเรียนรู้หรือการขยับหรือการใช้กล้ามเนื้อนะครับต่อไปจะเป็นการเคลื่อนย้ายตัวบนเตียงนะครับการพลิกตะแคงตัวการเคลื่อนย้ายตัวขึ้นลงในผู้ป่วยที่มีแรงในระดับหนึ่งนะครับเราจะสอนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยการพลิกตะแคงตัวซ้ายขวารวมถึงการเคลื่อนย้ายตัวซ้ายขวาหรือการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงบนเตียงเองหลักการคือการตั้งศอกขึ้นมาและกางศอกไปทางด้านนั้นก่อนสมมุติเราจะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเราจะกางศอกไปทางด้านขวาและให้เขากระเถิบตัวไปแบบนี้นะครับโอเคดันตัวไป แบบนี้เป็นการเคลื่อนย้ายนะครับต่อไปเรามาดูการเคลื่อนย้ายตัวในการพลิกตะแคงตัวบนเตียงสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะต้องจับท่าให้เรียบร้อยก่อนเรากางแขนข้างที่เขาไม่มีแรงออกก่อนแบบนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้ทับแขนและมีอาการปวดเพิ่มมากขึ้นรวมถึงเอามือวางไว้แบบนี้นะครับเราพลิกตะแคงตัว1 2 3แบบนี้นะครับพลิกตะแคงตัวมาทางด้านนี้ได้แล้วต่อไปจะเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้แล้วก็เป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากเตียงไปหาวีลแชร์เราจะจับเขานั่งใช่ไหมครับถ้าเขามีแรงเราบอกให้เขาใช้ขาข้างที่มีแรงเกี่ยวขาข้างที่ไม่มีแรงลงมาข้างเตียงแบบนี้นะครับเพื่อที่จะได้ลุกขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราพร้อมแล้วเราเอามือจับที่สะโพกนะครับหรือถ้ามีสายคัดเบลหรือมีอะไรให้จับได้ตรงนี้เราช่วยจับพยุงนะครับมือรองที่หัวไหล่ทางด้านนี้นะครับและพลิกตะแคงตัวขึ้นมานับ1 2 3แบบนี้คนไข้จะลุกขึ้นมานั่งข้างเตียงได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการขยับคนไข้ไปที่วีลแชร์นะครับเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายไปที่อื่นได้นะครับอย่างแรกเลยที่เราไม่ควรลืมคือการล็อกล้อของวีลแชร์ไม่งั้นเรายกเขาไปแล้วไปนั่งปั๊บวีลแชร์ไหลล้มทั้งคู่เลยทั้งผู้ดูแลและผู้ป่วยนะครับอย่าลืมนะครับการล็อกล้อสำคัญมากนะครับเราจะใช้ข้างที่มีแรงนะครับอยู่กับวีลแชร์เราจะเอาข้างที่เขาไม่มีแรงเราจะเอาเข่าล็อกเขาไว้แบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้เข่าเขาอ่อนหรือล้มลงไปอย่างแรกเราจะจับเขายืนก่อนนะเขามีแรงพร้อมนะครับ1 2 3ลุกขึ้นยืนครับโอเคแล้วค่อยเหวี่ยงตัวถ้าเขามีแรงทางด้านขวาให้เขาเอามือเอื้อมไปจับทางวีลแชร์ไว้แล้วเราหมุน ล็อกเข่าเข้าไปโอเคค่อยๆนั่งนะครับที่มันแคบนิดหนึ่ง แบบนี้นะครับจะเป็นการจากเตียงไปวีลแชร์
เต็มอิ่มมากๆวันนี้สาระความรู้เต็มสมองเลยนะคะดูจากแววตาแล้วนะคะวันนี้
สุดยอด โอ้โห <laughs>
คุณผู้ชมของเราบอกว่าวันนี้ได้เทคนิคดีมากๆจะรีบเดินทางกลับไปดูแลผู้สูงอายุที่บ้านให้ดีขึ้น
ครับผม เขาเรียกว่า ร้อนวิชาเลย
ร้อนวิชา
โอ้อยากกลับไปเอาเทคนิคเหล่านี้เนี่ยไปใช้งานได้จริงเลยนะฮะ
ค่ะ อาจารย์ของเราวันนี้ปล่อยพลังสุดฤทธิ์
เรียกว่ามีเท่าไหร่แบบมอบให้หมดเลย
นะคะ ใช่มุ่งมั่นตั้งใจมากๆค่ะที่จะยกระดับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุค่ะ
ครับผม บรรยากาศดีๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับแหมถ้าพลาดนี่เสียดายเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องติดตามนะครับกับกิจกรรมดีๆของเรานะครับผ่านทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ
Facebook Fanpage ชีวิตดี by SCG ไว้นะครับกดติดตามไว้พอมีกิจกรรมอะไรกดสมัครลงทะเบียนมาคุณก็จะได้มาเข้าร่วมกิจกรรมดีๆกับเราไม่พลาดแน่นอนเลยทีเดียวส่วนใครที่ไม่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมโอเอโอเอ
ค่ะ ค่ะ โอ้ย
ไม่ต้องเสียดายคุณสามารถดูย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage นะครับรวมไปถึง
ค่ะ
YouTube Channel ของเราด้วยรับรองว่าเต็มอิ่มเหมือนกันแน่นอนแต่ยังไงก็อยากให้มา
ใช่ค่ะติดตามกิจกรรมดีๆนะคะในหัวข้อที่น่าสนใจจากเพจของเราได้ค่ะเราจะประชาสัมพันธ์ไปล่วงหน้านะคะ
นะครับ ครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามกับชีวิตดีไลฟ์ของเราด้วยนะฮะทุกวันศุกร์นะครับเราก็จะมีคลิปดีๆนะครับมานำเสนอให้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ เวลาบ่าย 2ค่ะ
ถูกต้องได้รับความรู้แล้วก็ได้รับความสนุกด้วยกับเราสองคนเช่นเคยวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆนะฮะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ใน
ค่ะ
EP ต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ